อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนต่างจับตามองสำหรับเรื่องราวของแชมป์ชนาธิปซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มคนนี้เขาออกมาโพสต์โพสต์ก็คือหลายคนก็ต่างตกใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องราวการฟ้องร้องคือก่อนหน้านี้คุณต้องย้อนไปก่อนว่าเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยคุณพ่อเขาอะก็เกิดอุบัติเหตุเนาะ
อืม อา อืมๆ ครับ ครับ ใช่
แล้วกรณีอุบัติเหตุเนี่ยก็มีการมีการฟ้องร้องแต่ว่าคู่กรณีก็มีการชดใช้ค่าเสียหายทุกบาททุกสตางค์มีการรับผิดชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องโพสต์เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุแต่ล่าสุดมันมีประเด็นเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยคือเพิ่งตรวจเจอมะเร็ง
อืม อืม ครับ อา ครับถูกต้อง
เจอตรวจพอตรวจเจอมะเร็งปุ๊บแล้วมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือมันก็ต้องใช้ตังค์อะเนาะแต่ว่าคือเหมือนมีคนยืมเงินไป
ครับ อืม คนใกล้ชิดอืม
คนที่รู้จักเนี่ยยืมเงินไปตอนนั้นก็มีการทวงเงินไปแล้วแหละแต่ก็ยังไม่คืนพอไม่คืนปุ๊บก็เลยมีการเซ็นสัญญาประนีประนอมเซ็นแล้วก็ยังไม่คืนอีก
อืม อา ยังไม่ยอมอีก มีการ
ไม่คืน
โอ้โฮมีทนงทนายมาตามให้ข้อมูลกันเต็มเลยสุดท้ายคือ
เออ นี่ไงอ่ะ
คือผ่านมาประมาณสัก หนึ่ง เดือนเนี่ย
อืม
คุณแชมป์เขาเลยออกมาโพสต์ข้อความอีกว่า ตอนนี้มันเดือดร้อนยังไงบ้างอืม
ใช่ เดือดร้อนก็คือบอกถึงเรื่องความเดือดร้อนเรื่องที่ต้องใช้เงินคือนึกออกปะค่ารักษาเงินเข็มหนึ่งเข็มอะมันหลักแสนเลยนะแล้วมันไม่ใช่แค่แบบเข็มเดียวคือตอนนี้กลายเป็นว่าต้องขายของรักเพื่อมารักษาเนาะแล้วส่วนหนึ่งคือเราก็มีเงินเก็บที่ตรงนี้เราเตรียมไว้แต่เราเอาไปให้คนที่คนที่รู้จักเนี่ยยืมแต่เขาว่ายังไม่คืนก็เลยมีการฟ้องร้องกันเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าทางพี่แชมป์เนี่ยว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ค่ะ
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ อืม อืม
ใช่ผมก็แล้วก็เขาก็มีการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความครับ แล้วทีนี้พอเซ็นปั๊บเขาก็ยังไม่มีการจ่ายเงินมาตามสัญญาครับครับ ใช่ผมก็เลยปรึกษาพี่ทนายตั้มครับผมผมผมทวงมาหลายเดือนเหมือนกันครับทวงมาหลายเดือนเหมือนกันทวงมาสักพักเลยครับ นานนานเป็นเป็น
แล้วอย่างตัวเลขมันกี่หลักครับผม
ตัวเลขเจ็ดหลักครับถ้าถ้าอยากบอกได้พี่ผมก็เหมือนในโพสต์เลยครับพี่คืนเงินผมเถอะครับ คือผมมีเรื่องต้องใช้เงินจริง ๆ ครับ คือ ถ้าถ้าคุณแม่ผมตรวจเจออีกคนนึงมันมันก็มันก็ต้องเตรียมมาเยอะ ตอนนี้ที่บ้านก็ถ้าถามว่า เออโอเคไหมผมก็ยังมีงานอยู่ครับ ก็ก็ตอนนี้ก็ยังแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ที่มันต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมา ก็คงต้อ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 งหาให้ได้ ผมถามตัวเองบ่อยมากว่าหลังโควิดมาทำไมแบบทำไมชีวิตเล่นผมแรงจังครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อผมรถชนครับ แล้วก็มาคุณยายผมล้มขาหัก ผมมีคุณยายสองคนครับผมยายผมล้มขาหักหนึ่งคนและอีกคนนึงก็ก็จากไปสองปีที่แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบบคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งแล้วนี่คุณแม่ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นหรือเปล่าห้ามดาวเด็ดขาดครับแล้วเข้าบ้านแล้วก็ เอ๊
จริง ๆหลังไมค์เนี่ยคุณแชมป์ก็บอกนะว่าจริง
ทุกอย่าง
ๆ คือเศร้าขนาดแบบนั่งน้ำตาซึมร้องไห้เลยนะจริงนอกจากเรื่องของงานแสดงแล้วคุณแชมป์เนี่ยยังมี
อืม อืมอืมอืม
เปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าดำน้ำด้วยอืมก็เป็นเหมือนกับถ้าเกิดมีเวลาว่างอะนอกจากสอนเซิร์ฟแล้วก็สอนดำน้ำเพื่อจะหารายได้มาจุนเจือครอบครัวด้วยอืม
อืม คือเอาจริงๆพี่แชมป์ก็คือตอนนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของครอบครัวเนาะที่คอยดูแลเพราะอย่างที่บอกพี่พี่แชมป์เขาบอกอีกว่าคือที่บ้านมีผู้สูงอายุเยอะ
ถูกต้อง ถูก
แล้วคือล่าสุดคุณแม่ก็เพิ่งแบบเหมือนไปเจอคือตอนนี้ก็คือต้องรอลุ้นเนาะว่าจะเป็นอีกคนหรือเปล่าเรื่องของมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
อ่ะก็เลยอืม
ก็เป็นกำลังใจคุณแชมป์และก็ลูกหนี้ฮะเป็นหนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมคืน
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วคือทยอยคืนก็ได้นะ
อ่ะอ่ะ
นะฮะ